ครับก็สวัสดีนะครับกลับมาพบกันอีกแล้วกับ LN Motor Channel นะครับหรือว่านะครับทางเพจ Facebook LN Motor Service นะครับกับนะผลงานการสร้างนะครับผลงานการสร้างรถไถเล็กเดินตามนะครับอ่าเป็น รถไถเล็กนะครับขนาดจิ๋วนะครับที่สามารถใช้งานได้จริงนะครับเรามาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะนะครับ เรามาดูกันนะครับในสิ่งที่เราสร้างขึ้นมานะครับและก็อยากให้ทุกๆคนดูนะครับนี่เป็นล้อเหล็กนะครับเป็นล้อเหล็กที่เรา ใช้แค่เหล็กฉากแล้วก็นะครับ ขอบล้อมอเตอร์ไซค์นะครับขอบล้อมอเตอร์ไซค์ที่เราสรรหามาจากในอู่ของเรานะครับอู่ของเราเป็นร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์เนาะนะครับเศษเหลือใช้ที่ลูกค้ามาเปลี่ยนไว้มันก็เยอะแยะนะครับ ฮะแล้วก็เรามาดูนะในการขับเคลื่อนนะครับวินชุดหน้านะครับวินชุดหน้านะครับเคยใส่วินเล็กแล้วมันไม่สะใจนะครับก็เปลี่ยนเป็นวินใหญ่เพิ่มขึ้นสักหน่อยนึงนะครับอ่าเพราะว่า ตรงนี้มันเป็นการขับเคลื่อนที่เราใช้แทนชุดลูกสูบที่เราเอาออกไปนะครับต้องว่าวินหน้าวินหลังนะครับเราต้องดูมาประมวลผลว่าเราจะใช้ การขับเคลื่อนแค่ไหนนะครับอ่ะนะครับมาดูกันอีกข้างหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นแฮนด์เป็น เอกลักษณ์ของเราเลยที่เราไม่เราไม่ทำนะครับเป็นสองแฮนด์นะครับเป็นสองด้ามจับนะครับเป็นด้ามจับเดียวนะครับ ตรงนี้ก็คือนะครับตัวเร่งนะครับที่ดัดแปลงมาจาก ตัวเร่งของเรือหางยาวนะครับหรือว่าเครื่องตัดหญ้าต่างๆแล้วก็มีคาร์ดนะครับนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้ก็เป็นเครื่องซูซูกิอากิล่านะครับที่มีคาร์ดอ่าแล้วก็ชุดเกียร์นะครับชุดเกียร์ที่ดัดแปลงมาจากขาเกียร์มอเตอร์ไซค์ของเรานะครับตัดแล้วก็ต่อแล้วก็โยงสายเกียร์ยาวๆไปนะครับนี่แหละเป็นสิ่งที่เราภูมิใจในสิ่งที่เราทำเรานำเสนอนะครับ อ่ะนะครับมาดูกันรอบๆนะครับมาดูกันรอบๆว่า มันสวยงามแค่ไหนนะครับแล้วใช้งานได้จริงอีกต่างหากนะครับอ่านี่เห็นแล้วนะครับทำสีสันมาสวยงามนะครับการขับเคลื่อนด้วยเครื่องนะครับอันนี้จะเป็นเครื่องของจีนเนาะนะครับอาจะลงทุนเอาเครื่องญี่ปุ่นพวก Honda นี่ก็แพงเหลือเกินนะครับตรงนี้ก็แรงแล้วสำหรับ หกจุดห้า แรงนะมาดูกันใกล้ๆนะครับ ในสิ่งที่เราจะนำเสนอในสิ่งที่มันเป็น รถไถเดินตามขนาดเล็กอ่ารถไถเดินตามขนาดเล็กที่ อย่างเราเรานี้นะครับ ไถได้สบายนะไม่ต้องกลัวมาตีนะดูกันชัดๆนะครับแล้วตรงนี้ที่ชี้อยู่นะครับก็เป็นนะครับเศษวัสดุเหลือใช้ในอู่ของเรานี่แหละเป็นด้านหลังของดิสเบรกนะครับเราก็พอเบรกที่ลูกค้าผมเปลี่ยนหมดแล้วเราก็เอามาทำเป็นขายึดคาร์ดนะครับขาตัวตั้งคาร์ดมันก็จำไปนะครับ อ่ะนะครับสายคันเร่งนะครับสายคันเร่งนี่ก็มาจาก ในอู่เหมือนกันนะครับเป็นสายของคลิกนะครับมันยาวดีนะครับก็เราเอาเอามาใช้นะครับเก็บเศษของเหลือใช้เยอะแยะมากมายในอู่ของเรานะครับมาดูกันอีกด้านหนึ่งนะมาดูกันอีกด้านหนึ่งในการติดผานเนาะนะครับในการติดผานอ่ะนี่เป็นสิ่งที่เราคิดประดิษฐ์ขึ้นมาผานแบบนี้ก็คือเหมือนผานวัวหรือผานควายสมัยก่อนนะครับ เนี่ยเป็นลำตัวที่ลำบากและเหนื่อยมากนะครับต้องคำนวณแล้วคำนวณอีกว่าเออเราจะให้ดินมันสาดขนาดไหนกลบหญ้าไหมม้วนไหมนะครับขึ้นรูปมาเป็นแผ่นนะครับมาตัดตามรูปแล้วก็ต้องตีมันให้งอส่วนด้านหลังนะครับเป็น หางคัดนะครับหางคัดที่เวลามันจมลงดินแล้วมันจะคัดให้ผานเราตรงนะครับนี่เป็นเทคนิคนะครับเป็นเทคนิคของ อ่าการทำผานเนาะนะครับ อ่ะนะครับนี่แหละเป็นสิ่งที่ อยากให้ช่างหลายๆคนนะครับหรือว่าอู่ทั่วๆไปนะ ได้ทำได้คิดนะครับแล้วก็จะรู้ว่ามันต่อยอดได้จริงๆนะครับมาดูเบื้องหลังกันนะครับมาดูเบื้องหลังในสิ่งที่ประดิษฐ์ขึ้นมานะครับการก่อประกอบกันครั้งแรกเลยนะครับประกอบกันครั้งแรกเลยนะครับก็เริ่มมายังไขน็อตอะไรไม่แน่นเลยซ้ำอันนี้นะครับมาทำไว้ให้ดูนะครับตอนที่ตอนที่กำลังประกอบก็เลยถ่ายทำไว้ว่าเออนะอ่ามันมีแบบนี้แบบนี้นะครับอันนี้นะเราจะเห็นนะครับล้อนะครับล้อนี่คนละอย่างกับที่ทำสีแล้วอันนี้ล้อก็คิดว่าจะใส่ล้อแบบนี้แล้วมันสวยดีนะครับ ที่ไหนได้มันฟรีนะครับเครื่องเรามันแรงนะครับ มันก็เลยใช้ไม่ได้ อ่ะนะครับมาดูอีกนะครับทางด้านหลังนะครับที่อยากจะให้ดูนะครับเมื่อก่อนที่จะทำสีหรืออ่าตอนนี้ก็คล้ายกันนะครับแต่เราไม่มีสีเห็นไหมเครื่องอากิล่านะครับเครื่องรถมอเตอร์ไซค์ของเรานะที่มีคลัตช์มันจะง่ายนะครับมันจะง่ายต่อการควบคุมเราไปถึงหัวงานหัวเลี้ยวต่างๆเราก็กำคลัตช์รถมันก็หยุดแล้วนะครับในในที่อยู่ในไร่เนาะนะครับ อ่า และอันนี้ล้อเนี่ยเป็นล้อที่สวยงามลงทุนซื้อมาเลยนะครับเป็นล้อซาเล้งนะคู่ละพันต้นๆนะครับพันต้นๆอ่าล้อซาเล้งที่เขาขายตาม ร้านอะไหล่มอเตอร์ไซค์นะครับคิดว่าจะใส่ล้อแบบนี้แล้วใส่สแลกลากของอะไรต่างๆนะครับแล้วมาดูชุดเกียร์นะที่เราให้ดูไปแล้วนะครับนี่แหละชุดเกียร์ที่ อ่ะดัดแปลงมาจากอ่าเกียร์ของมอเตอร์ไซค์ของเรานะก็โยงสายไปนะครับอย่างที่เห็นเนาะนะครับอันนี้ยังไม่ทำสีอันนี้ตอนประกอบดิบๆเลยนะครับการทดลองต่างๆการประมวลผลต่างๆยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับนี่คือการประกอบครั้งแรกนะครับ อ่ะแฮนด์นะครับก็มาจากแฮนด์จักรยานนะครับตอนแรกเราคิดว่าเราจะใช้แฮนด์มอเตอร์ไซค์นะครับแต่ตรงนี้แฮนด์จักรยานมาอยู่รอบๆอู่นะมันถูกใจนะครับถูกใจใช่เลยอันนี้ นะครับ อ่ะเราคือเราอยากให้เราเป็นเอกลักษณ์เพราะว่าตัวเรานะครับทำเกี่ยวกับอู่มอเตอร์ไซค์นะครับก็เลยอยากให้มันแขนเนี่ยเป็นเป็นแขนเดียวนะครับที่ จะใช้แฮนด์มอเตอร์ไซค์ตอนแรกนะครับก็เลยไปเจอแฮนด์จักรยานมาเอาวะอันนี้มันเจ๋งดีมันสวยดีวางไว้เฉยๆไม่มีประโยชน์นะครับเอามาทำประโยชน์ตรงนี้นะครับอ่ะนะครับนี่แหละเป็นการที่หลายๆคนทำได้เนาะ นะครับมาดูกันในช่วงต่อไปนะครับ เนี่ยการเก็บตกทั้งหลายแหล่นะครับการเก็บตกภาพเบื้องหลังทั้งหมดนะครับที่เราเริ่มก่อสร้างมาก็มีเหล็กเท่าที่เห็นนะครับกำลังนั่งเจียนั่งเก็บงานกันนะครับนี่แหละ มีแค่นี้นะครับโครงรถไถเล็กๆนะครับเล็กๆนะครับมันก็เหมาะกับพื้นที่เล็กๆนะครับเหมาะกับพื้นที่เล็กๆที่ เราสามารถเอาไปเข้าไร่มันไร่อ้อยอะไรต่างๆไป พรวนดินหรือเอาไปทำแปลงผักล่องแปลงผักอะไรต่างๆเนี่ยโครงรถไถเรามองเห็นแค่นี้เองนะครับเดินหิ้วแขนเดียวก็ไปได้แล้วนะครับ นี่คือการประกอบ ในตอนแรกเลยนะครับในตอนแรกที่กำลังเก็บงานกันอยู่นะครับอ่ะให้ดูนะครับมันเป็นสิ่งที่ ใครๆก็สามารถทำได้นะครับอ่านะครับ อย่าลืมนะครับ แอล เอ็น Motor Service นะครับนี่แหละเป็นการสร้างสรรค์ผลงานที่หลายๆท่านนะครับก็อยากจะทำได้ก็คิดแล้วก็ทำเลยนะครับนี่คือการ ประดิษฐ์ประดอยนะการ สร้างล้อนะครับสร้างล้อนะ ก็คิดไว้ตอนแรกนะครับคิดไว้ตอนแรกว่าเออนะจะต้องดัดเหล็กอะไรต่างๆทีนี้มองไปหลังร้านนะครับมีนะครับขอบล้อมอเตอร์ไซค์นะครับขอบล้อมอเตอร์ไซค์ที่ลูกค้าเขามาเปลี่ยนซี่ลวดอะไรต่างๆแล้วก็ทิ้งนะครับ อ่ะลุงนกก็เก็บมานะครับเก็บมาแล้วก็มาทำนะครับ วงล้ออันนี้ก็คือขอบสิบเจ็ดของเราธรรมดานะครับขอบสิบเจ็ด อ่าแต่เหล็กตัวตัว C นะครับเหล็กตัว C ที่เราเอามา ใส่เป็นตีนตะขาบใส่เป็นล้อจักรเนี่ยก็คือกว้างสิบ สิบแปด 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 สิบแปดเซน อ่าใช่ใช่นะครับ แล้วนะครับตอนแรกที่คิดไว้ก็คือจะทำเป็นล้อจักรแบบรถอีแต๊กเขานะครับจะใช้อ่าเหล็กบางๆเหล็กเป็นใบๆต่างๆทีนี้เราคิดว่าเราเป็นเอกลักษณ์ของเราก็เลยทำมันในรูปแบบของเรานะครับไม่ต้องไปเลียนแบบใครเขานะ แล้วเราก็สร้างมามันเป็นวงล้อที่นะครับสามารถใช้งานได้ดีทีเดียวเลยนะครับกับ ล้อจักรนะครับล้อจักรสำหรับใส่ รถ ไถนาน้อยนะเราเรียกอย่างเงี้ยรถไถนาน้อยนะครับหรือรถไถเดินตามขนาดเล็กนะครับที่สามารถมีไว้ติดบ้านได้นะครับคนที่สำหรับทำสวนเกษตรอะไรต่างๆเนาะนะครับแล้วก็ส่วนที่ ช่างที่มาช่างบ้านๆของเรานะอยากจะคิดอยากจะทำเดี๋ยวเผื่อว่าเอ้ยชาวไร่ชาวนาเขามาเห็นนะครับเขามาเห็นเออนะมันสวยดีนะครับราคาแค่นี้ซื้อเอาไปไถนะในพื้นที่แคบๆตามหลังบ้านตาม พื้นที่เล็กๆนะครับมันเป็นสิ่งที่อ่าบางทีนะ ร้านหรืออู่นั้นที่ทำไว้แล้วโชว์มันจะเป็นการต่อยอดธุรกิจที่ดีเลยทีเดียวนะครับ นี่แหละนะครับลุงนกก็คิดสร้างมาแล้วก็มาเผื่อแผ่ให้กับทุกๆคนได้เห็นว่าเออนะการสร้างแบบเนี้ยนะครับเราสามารถทำได้ที่ ไม่ต้องอ่า เลียนแบบใครร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่ะมาดูการไถจริงกันบ้างนะครับนี่นะลุงนกลุยเองเลยนะครับแต่มันทุลักทุเลหน่อยนึงนะครับเพราะว่าหญ้าหลังอู่เนี่ยมันรกมากนะครับมันรกจริงๆนะครับมันก็เลยติดผานบ้างอะไรบ้างนะครับก็ต้องประคับประคองแล้วลุงนกเป็นคนไม่ถนัดด้วยนะครับสร้างได้นะครับสร้างได้ แต่ว่าไม่ถนัดไถนะครับเออนะมันก็แลดูทุลักทุเลแลดูขำๆกันไปนะครับในสิ่งที่ อ่าผ่านสายตาท่านผู้ชมเนาะในคลิปคลิปนี้นะครับแต่ว่าดูดินนะครับดูดินมันสาดได้ดีเลยทีเดียวนะครับล้อนะครับมีความกว้างเครื่องมีความแรงนะครับ อ่าแล้วนะครับดินนะครับมีการร่วนซุยนี่ถ้าเราทำเป็นแปลงผักดีๆนะครับมันจะสวยมากกว่านี้นะครับ อ่ะนะครับไปดู อีกผลงานหนึ่งนะครับนี่นะครับเป็นการไถจริงนะครับไถจริงที่ได้จริงๆนะครับ เห็นไหมนะครับในการที่เราคิดจะสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราลงมือทำนะครับ มันได้จริงๆนะครับมันได้ สิ่งความภูมิใจของเรารวมทั้งนะครับมัน ทำงานได้จริงๆนะครับ นะนี่แหละเป็นคลิปดีๆนะครับอยากให้หลายๆคนนะครับ ลองทำหลายๆช่างนะครับหลายๆอู่ลองทำกันดูนะครับหรือว่าอยากจะมีไว้ใช้เองอยากจะมีไว้ต่อยอดทางธุรกิจก็ทำได้เลยนะครับนี่แหละรถไถเล็กเดินตามจาก แอล เอ็น Motor Service นะครับอย่าลืมนะครับก่อนที่จะจากกันไปนะอย่าลืม กดติดตามนะครับทางช่อง เพจนะครับ แอล เอ็น Motor Service นะครับหรือทาง YouTube นะครับ แอล เอ็น Motor Channel นะครับของลุงนกเมืองยองนะครับ อ่ะแล้วเราจะมีคลิปดีๆนะครับคลิปสร้างสรรค์คลิป ดี ไอ วาย อะไรต่างๆมาลงไว้ให้กับ ทุกๆท่านที่ติดตามเรานะครับติดตามเรานะครับจะมีดีๆอีกหลายอย่างนะครับวันนี้นะครับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับในสิ่งที่ ผลงานที่สามารถ สร้างต่อยอดทางธุรกิจได้นะครับขอให้หลายๆคนนะครับ